สวัสดีครับผมก็มาเจอผมกบอยนะครับผมในช่อง TheMr.Iseeyou นะครับเราจะมาพูดถึงปราณของอาชีพแมยูจินนะครับผม ช่วงเลเวล 61 ถึง 80 นะครับผมก็ 40 แต้มกันเลยทีเดียวนะฮะ ซึ่งปราณที่เราได้มาเนี่ยนะครับผม มีปราณอะไรกันบ้างนะฮะ ที่เราอัพมานะผมมีปราณฟื้นพลังอัมพาตนะเมื่อถูกโจมตีจะฟื้นพลังอัมพาตทันทีนะครับผม 50% นะครับผม กรณีที่พลังอัมพาตต่ำกว่า 50% เท่านั้นคือครึ่งหลอดต่ำกว่าครึ่งหลอดนะครับ และปราณที่เราจะอัพนะครับผมสำหรับแมยูจินเนี่ยก็คือหลบหลีกครับ ไม่ต้องโดนตีแม่งเลยนะฮะหลบหลีกครับ ส่วนอันนี้เนี่ยอัพไว้1แต้มครับเนี่ย นะครับ เอาไว้1แต้มเนาะ ก็ หลังจากนั้นเราก็จะไปลงในส่วนของดูดซึมกับอันนี้ นะครับ ค่าพลังอัมพาตต่อวินาทีอันนี้เพิ่มขึ้น2หน่วย อันนี้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนาะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวปาน90เรา ปาน80เราไม่อัพ เราไปอัพ90 พอช่วง90ถึง100เราค่อยมาเอาฟื้นฟูพลังอัมพาตก็ได้นะครับผมก็เดี๋ยวเราอัพอันนี้ควบคู่กันไปนะครับ ควบคู่กันไปเลยนะครับ ประมาณนี้ อ่ะ10แต้ม10แต้มเนาะ แล้วอัตราการเกิดนี้เดี๋ยวอัพไว้สัก อ่ะประมาณนี้นะครับผม สำหรับปานแมยูจินนะครับ ก็จะอัพไว้ประมาณนี้นะครับผม แล้วเราค่อยมาพูดอีกทีหลังจากเปลี่ยนคลาส4เนาะตอนนี้ยังไม่เปลี่ยนคลาส4เลยครับ ก็สำหรับปานก็ อย่างที่เห็นนะครับผมอัพไว้ประมาณนั้นนะครับผมขอบคุณที่กดติดตามกด Subscribe นะครับผมกดไลค์เป็นกำลังใจนะครับผมบ๊ายบาย